เอาล่ะครับ สวัสดีครับทุกคนผม REZiD และวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Red Door นะครับ ประตูแดงแรง3เท่า อยากรู้ไหมครับว่าเกมนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไร มา ผมพาไปดู เรามาที่หน้าเว็บไซต์ของเกมนะครับ ซึ่งคำอธิบายของเกมนี้เขียนไว้ว่า เป็นเกมเล็กๆที่เกี่ยวกับประตูแดงปริศนา คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ แค่นี้เหรอ ใช่ครับ แค่นี้แหละ ซึ่งถ้าเขาเขียนคำอธิบายเกมในเว็บไซต์ไว้สั้นขนาดนี้นะ แสดงว่าคำอธิบายอื่นๆเนี่ยมันจะต้องอยู่ในเกมครับ เขาต้องมั่นใจในเกมของเขาประมาณหนึ่งอะแหละ <laughs> นี่ผมคิดเข้าข้างคนทำเกมมากเกินไปปะวะ โอเคไป let's go ครับ ขอให้อย่า jump scare เยอะเหมือนกับเกมที่แล้วก็พอ จำได้แต่อย่าบ่อย ขอแค่นั้นแหละนะ เดี๋ยวมือผมสั่น โอเคครับ ตอนนี้เราเกิดมาแล้วนะครับ และรอบตัวเราเนี่ยเต็มไปด้วยประตู เดี๋ยวเราเอาประตูนี้ก่อนเลย ประตูนี้ล็อก โอเค ถือว่ารอดไป ประตูนี้ไปได้ ประตูนี้ล่ะ ก็ไปได้ แล้วประตูนี้ล่ะ ก็ไปได้ โห อย่างนั้นเลยนะ ผมคิดว่าไอ้ประตูแดงอันนี้แหละคือคำตอบของเรา เพราะฉะนั้นผมจะเลาะ ขวาหาประตูแดง เฮ้ย คล้องจองเฉย ปั๊บเปิด ไป ขวา ไม่ให้ไป ไปต่อได้ ไปต่อได้ เดี๋ยวนะ มีแต่ประตูเลยเหรอ โอเค ล็อก เอาตัน เดินกลับสิครับ เดี๋ยวนะ คือเกมมันจะมีแต่ประตูให้เปิดเลยเหรอ โต๊ะ กุญแจ โน้ต ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว หลังจากที่ฉันมาติดอยู่ที่นี่ และฉันก็คิดว่านี่จะเป็นวันสุดท้ายสำหรับฉันแล้วล่ะ ฉันได้ยินมัน ฉันได้ยินเสียง และเขาก็ได้ยินฉัน เขากำลังรอบางอย่างอยู่ ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร ฉันพยายามที่จะเปิดประตูแดง แต่ว่ามันก็ถูกล็อกด้วยกลไกบางอย่าง แต่ว่ามันเป็นที่แน่นอนว่ามีบางคนอยู่ข้างหลังเธอ ฉันได้ยินเสียงกระซิบในทุกๆวัน ข้างนอกประตูนั่น มันไม่เคยหยุด โอเค เบาะแสก็คือ อุ้ย What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย โอเค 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 เอาใหม่ เอาใหม่นะ โอเคครับ จากโน้ตที่เราอ่านเมื่อกี้เนี่ยทำให้เรารู้แล้วว่าเป้าหมายของเราอะแน่นอนว่าคือประตูแดงละ อย่างแน่นอนเลย วิธีผ่านเกมนี้ก็คือเราจะต้องเข้าไปในประตูแดงแน่นอน ส่วนไอ้หน้าแดงๆที่วิ่งมาเมื่อกี้นี้ ช่างมันเถอะ 6อ๋อรหัสเหรอ Missing person บุคคลสูญหายเจนโดอายุ17หายตัวไปพบเห็นเธอครั้งสุดท้ายอยู่ใกล้ๆกับ Cyberlight Plant Cyberlight Plant คืออะไรอะ หน้าคนหายทำไมยิ้มกุ้มกลิ่มแบบนั้น What the โอ้ย ก็มีอยู่ jump scare ก็มีอยู่12หายไป This is even a person อันนี้นับเป็นคนด้วยเหรอทำไมอะมันไม่ใช่คนเหรอ8อันนี้เป็นรหัสใช่ไหมกูว่าแล้วไงผมมั่วเลยแล้วกัน6812 6812อ้าวถูกในเมื่อเปิดได้ก็ไปแค่นั้นแหละไม่อะไรหรอก กล่องดำกลางห้องเลยอย่างนี้ มันต้องมีอะไรแน่เลยใช่ไหมโอเคงั้นก็ยกไป ยก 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 คืออะไรอะยกไปทำไมมันมีอะไร ยกไปก่อนคำถามเต็มหัวไปหมดเลยตอนนี้ โอเคเราไปซ้ายขวามาแล้วเราไปตรงกลางบ้าง ยกไปด้วยนี่แหละ ไม่มีอะไร เสียงมาละ เฮ้ย <laughs> เอาอีกแล้วเหรอ ผมรู้ว่ามันเป็นผีแบนๆแต่ว่า เขาพยายามจะบิ้วเรา ตอนนี้คือผมหลอนสีแดงไปหมดแล้ว ให้หย่อนกล่องนี้ลงไปปะ โหชิบหายแล้วผมไม่รู้อะ คือถ้าหย่อนลงไปแล้วแบบ ถ้ามัน ไม่ได้คืนทำไงวะเนี่ย ใช่จริงด้วยหย่อนกล่องลงไป แล้วตอนนี้ฝั่งนี้กลายเป็นสีเขียว แสดงว่าต้องใช้2กล่องเพื่อหย่อนลงไปสินะ โอเคกลับ กล่องเมื่อกี้อยู่ทางซ้ายใช่ไหมแสดงว่าทางขวาก็ต้องมีกล่องเดี๋ยวเราไปดู อันนี้ห้องริมสุด มีประตูนี่หว่า โอเคกล่องอยู่นี่ ผมขอสำรวจนิดนึง ไม่มีอะไรเนาะมันเป็นแค่ห้องที่แบบมีชั้นเยอะๆถูกไหม เดี๋ยวแซน ด้านนายเหรอ What the fuck แซน เมื่อไหร่ที่โครงกระดูกจะหัวเราะ เมื่อมีคนมาจักกะจี้กระดูกตลกตลกเขาไงล่ะ XD XD เดี๋ยวนะ แซน What the fuck <laughs> แล้วเอ็งมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย <laughs> ยังวะ โอเคไปเราได้อีกกล่องมาแล้ว แซนเมื่อกี้นี้น่าจะเป็น Easter egg เฉยๆนะไม่น่ามีอะไรหรอก ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับตอนจบว่าต้องตอนจบต้องคุยกับแซนก่อนอะไรเงี้ยคงไม่ใช่ละ คนละเกมกันบ้าเลย กล่องที่2โอเค ผมจะโยนลงไปใน3 2 1เอาใหม่แป๊บนึง โยนไม่ลง โยนให้ลงสิวะ ลงไป กล่องดื้อเสียงมาละ หลังชนฝาแล้วเนี่ย อย่าบอกนะว่าต้องเดินกลับไป ใช่แน่นอน ผมไม่เคยเดาผิดหรอก มันทางตันอะยังไงเราก็ต้องเดินกลับไป ประตูแดง เปลี่ยนคำเป็นประตูเขลอะได้ไหมมันไม่ค่อยจะแดงเท่าไหร่มันเขลอะมากกว่า ประตูเขลอะ เนี่ยเดี๋ยวเดินตรงไปเนี่ยเจอเลย เปิดแล้ว โอ้ยโอเค มันจะง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ ผมเดินริมๆหน่อยแล้วกัน เผื่อมีอะไรวิ่งมาตรงกลาง ตอนนี้ผมลบแบบ What the hell เอ้า What หนีเหรอโอเคหนี เอ้า มันจะไปหนีทันได้ยังไงวะ มันวิ่งไม่ได้ <laughs> มัน ไฮไฟ เดี๋ยว เอ้า รอบนี้ไม่มีอะไรมาไล่แล้ว คือพี่หลอกให้ผมตายรัวๆเหรอครับ อะไรวะเนี่ย โอ้ยแม่งเอ้ย โถ่เอ้ยมาจับกูตอนจบ อ่ะจริงๆนะ คือเกมเนี้ยผมว่าเขาทำมาแบบกวนๆเรามากกว่า คือแบบว่าทุกอย่างมันดูไร้เหตุผลไปหมดเลยไม่ต้องอะไรเลยอ่ะคือแบบเล่นเล่นไปงั้นเลยอ่ะ ผมชอบตรงที่มัน jump scare น้อยดีนี่แหละ <laughs> แต่ว่าแบบมันเกรียนจริงๆอะเกมอะมันเกรียนมากนะครับ แต่เขาทำบรรยากาศออกมาได้ดีนะอย่างน้อยก็ ทำให้เราแบบระแวงเสียวหลังอะไรต่างๆได้นะครับแต่ว่า <laughs> ถึงตอน jump scare มันจะฮาไปหน่อยก็ นั่นแหละครับนี่คือทั้งหมดของเกม Red Door สำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม ส่วนในคราวหน้าผมจะหยิบเกมอะไรมาเล่นเป็นเกมถัดไปเนี่ยถ้าอยากรู้กดติดตามไว้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม